ไม่ได้แนะนำหรือว่าเชิญชวนให้ใครมาเลี้ยงเป็ดไข่ครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนมองภาพของอาชีพนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะกระโดดเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงกับอาชีพนี้ ตัวแปรถัดมาคือค่าใช้จ่าย นี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบอยากรู้มากๆเลย แล้วค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ล่ะนะครับ ถึงจะได้เงินมาแบบนี้ต่อเดือน ก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อวัน เป็ด เก้าพัน ตัวครับ โอ้โห เอาจริงนะครับ โคตรเหนื่อย นี่แหละครับ ผมถึงให้แฟนผมออกจากงานสวัสดีครับ ผมมุดดี้ปริญญานาผืนน้อยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริญญานาผืนน้อยนะครับ ช่องเกี่ยวกับการเกษตรที่ผมมุดดี้นะครับ จะไม่ได้เป็นแค่พาไปดู แต่จะพาไปรู้ถึงวิธีการทำด้วยนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผม นี่เลยครับ คลิปนี้นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับหรือว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ยอดวิวใกล้จะคือวิ่งเข้าหา หนึ่งแสน วิวแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยกันติดตามรับชมนะครับและในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างหลากหลายเลยครับ ในเรื่องของจำนวนเงินนะครับ สามแสน บาทกับเป็ด เก้าพัน ตัวนะครับ ตามชื่อคลิปที่ผมตั้งไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในการตั้งชื่อคลิปอะครับ เป็นความตั้งใจของผมเองนะครับ ที่อยากจะเห็นคอมเมนต์ในลักษณะอย่างเงี้ยครับ ที่มาถามหาเงิน สามแสน บาท หรือว่ามาถามหาเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นในการทำฟาร์มนะครับแต่ถ้าใครดูจนจบนะครับ จะรู้ว่าคลิปนี้ครับ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องรายได้หรือรายจ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ในคลิป จะมีเพียงแค่การแนะนำนะครับ วิธีการ วิธีการจัดการฟาร์ม วิธีการออกแบบฟาร์ม รวมถึงแนวคิดของเจ้าของฟาร์มนะครับ พี่เจ้าของฟาร์มว่าเขามีแนวคิดยังไงกับอาชีพนี้ แล้วเขาเริ่มต้นยังไงนะครับ คือถ้าเอาตรงๆแล้วนะครับ ชื่อคลิปนี้ครับ ผมตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะดึงความสนใจของผู้คนให้เข้ามาดูคลิปนี้เท่านั้นเองครับแต่นัยยะสำคัญของผมครับ ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนไปโฟกัสหรือว่าไปให้ความสำคัญกับเงิน สามแสน บาท หรือเป็ด เก้าพัน ตัวครับ เพราะเอาจริงๆแล้วครับ คือมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆครับ กับจำนวนเป็ด เก้าพัน ตัวสำหรับใครที่สนใจแล้วอยากจะไปลงทุนแบบนั้นนะครับ เพราะว่าในการลงทุนแบบนั้นนะครับ มันต้องใช้เงินจำนวนที่คือเอาจริงหลักล้านเลยนะครับ หลักล้านขึ้นเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าผมคำนวณแล้วนะครับ เป็ด เก้าพัน ตัวเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวละหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเนี่ย เป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับผม ซึ่งคือมันเกินจริงอะนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนที่รับชมนะครับ โฟกัสก็คืออยากให้ทุกคนอะลองมองครับถึงความเหมาะสมครับ มองแค่ เก้า ตัว เก้าสิบ ตัว หรือ เก้าร้อย ตัวเท่านั้นนะครับ ตามความเหมาะสมหรือความสามารถของตัวเองนะครับ แล้วเอาวิธีการหรือ รูปแบบการจัดการต่างๆของที่ท่านได้รับชมในคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่น้อยๆแบบนั้นนะครับเราก็จะสามารถควบคุมดูแลหรือว่าการจัดการต่างๆมันก็จะดูง่ายและมีความเป็นไปได้มากขึ้นครับเชื่อไหมครับว่ามีหลายคนนะในกลุ่มหรือคนที่ผมรู้จักเองนะครับเลี้ยงเป็ดเก้าตัวสิบตัวเนี่ยนะครับเชื่อไหมว่าวันวันหนึ่งเขาเก็บไข่นะครับได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะครับเก้าใบสิบใบแปดใบ คือ เปอร์เซ็นต์ไข่เขาดีมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอมันจำนวนน้อยใช่ไหมครับเขาไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารนะครับเขาหาอาหารที่เขาหาได้เองตามธรรมชาติเป็นอาหารลดต้นทุนก็สามารถให้ไข่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจำนวนที่น้อยมันก็ทำให้เราดูแลง่ายนั่นแหละครับที่ผมอยากให้ทุกคนเอาสิ่งที่ มีในคลิปนั้นนะครับที่ผมเล่าถึงการจัดการต่างๆเอาไปปรับใช้กับเป็ดจำนวนที่ท่าน มีอยู่ในมือหรือที่ท่านมองว่าท่านต้องการที่จะเลี้ยงครับไม่ได้ให้มองที่ เก้าพัน ตัวเป็นหลักนะครับแต่ที่สุดแล้วนะครับคอมเมนต์ที่ผมต้องการก็มาจริงๆครับนั่นก็มันเป็นที่มาของคลิปนี้เลยครับว่า หลายๆคนอยากให้ผมชี้แจงว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอ สามแสน บาทกับเป็ด เก้าพัน ตัวบางคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกโกหก ค่าใช้จ่ายเป็นเงาตามตัวนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยมันคือคอมเมนต์ที่ผมต้องการครับผมต้องการที่จะเอามาหาคำตอบร่วมกันซึ่งผมเองนะครับก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่า เก้าพัน ตัวเนี่ยมันจะได้ สามแสน บาทเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆหรอวะแล้วถ้ามันเป็นไปได้จริงๆนะครับทำไมมีคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้จากคนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงด้วยซ้ำนะครับเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบร่วมกันนะครับ โดยข้อมูลต่อไปนี้นะครับที่ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับมันเป็นข้อมูลหรือว่าตัวแปรต่างๆนะครับที่อาจจะมีผล ในการคำนวณนะครับผมจะทำเป็นสูตรเลยนะนะครับมันจะเป็นทฤษฎีนิดนึงนะครับก็จะมีตัวเลขหลากหลายเลยนะครับถ้าใคร สนใจหรือว่าต้องการที่จะเลี้ยงอยู่แล้วผมว่ารู้ไว้จะดีมากๆเลยครับเราจะได้ไปคำนวณถูกว่าตัวแปรเหล่านี้มันจะมีผลกับเปอร์เซ็นต์ไข่หรือรายได้ของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะได้ สามแสน บาทจริงไหมแล้วถ้าจะได้ สามแสน บาทจริงๆอ่ะ มันต้องขนาดไหนวะต้องทำขนาดไหนต้องขายไข่ราคาไหนต้องให้อาหารยังไงนะครับคือจำนวนเป็ด เก้าพัน ตัวเนี่ยครับก็คือแน่นอนนะครับเขา คงจะไม่ไข่ทั้งหมด เก้าพัน ตัวอย่างแน่นอนครับผมก็เลยให้ตัวแปรตรงนี้ครับเป็นตัวแปรไข่ต่อวันครับโดยแบ่งเป็น A B C ครับนั่นก็คือ A เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ B แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับแล้วก็ C แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยครับตัว C อะนะ แต่คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามองแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงนะครับแล้วเราคิดว่าเราคงทำให้เป็ดไข่ได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเลี้ยงครับ อย่าเลี้ยงนะครับ อันนี้คือผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามาเลี้ยงแล้วอ่ะไข่มันไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงจำนวนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ คืออย่าเลี้ยงเลยครับ ไม่เหลืออะไรนะครับ มันไม่เหลืออะไรจริงๆ ยิ่งเลี้ยงน้อย ยิ่งไม่เหลืออะไร คุณจะเหนื่อยเปล่าครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือว่าเชิญชวนให้ใครมาเลี้ยงเป็ดไข่ครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนมองภาพของอาชีพนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะกระโดดเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงกับอาชีพนี้ ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงมาก่อนเหมือนกันนะครับ ผมก็เลี้ยงอยู่นะครับ โอเค โอกาสของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือเป็ด เก้าพัน ตัว จะมีเป็ดที่ไม่ไข่เพียง เก้าร้อย ตัว ก็ตามลำดับที่ทุกท่านเห็นเลยครับนะครับ คราวนี้ถ้าจัดลงแผงก็จะได้แบบนี้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ แผงต่อวันนะครับ ถ้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบห้า แผงต่อวัน และถ้าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้เพียง สองร้อยสี่สิบ แผงต่อวันเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับ พอเรามีไข่แล้วแน่นอนเราก็ต้องเอาไปขาย นั่นก็คือตัวแปรถัดมาครับ ตัวแปรแรกคือเปอร์เซ็นต์ของไข่นะครับ ตัวแปรถัดมาคือราคาที่ขายไข่ ผมก็จะกำหนดเหมือนกันครับ เป็น A B C และ D ครับ นั่นก็คือมันก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณนี้ครับ ราคา แต่บางช่วงมันมีต่ำกว่านี้ คือผมไม่พูดถึงดีกว่านะครับ คือนี่มันไข่เป็ดเนาะ ก็คือถ้าเป็น แปดสิบห้า แปดสิบ เนี่ย คือมันจะไปแข่งกับไข่ไก่แล้วอะนะ ผมก็ขอขายในราคานี้แล้วกันครับ อย่าต่ำกว่า เก้าสิบ เลยนะครับ ก็เป็น A B C แล้วกันครับ ถ้ามีคนมารับซื้อต่ำกว่านี้ ผมแนะนำว่าคุณหาตลาดขายเองครับ อย่าผ่านพ่อค้าคนกลางครับ เหมือนที่ผมทำการตลาดของตัวเองตอนแรกๆเลยครับ ผมก็เลือกที่จะไม่ส่งพ่อค้าคนกลางครับ เพราะว่ามาให้ผม แปดสิบห้า เก้าสิบ อย่างเงี้ยหน้าฟาร์มผมไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมก็ไปขายเองครับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ ผมก็ยังขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้ว นั่นก็คือ เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยสิบ บาท ซึ่งฟาร์มที่ผมไปดูมาในคลิปนั้นนะครับ พี่เขาขาย หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ นั่นก็คือเป็นตัว A เลยนะครับ คิดดูนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ไข่ของพี่เขานะครับ คือเป็ดมันไม่ได้เหลือ เก้าพัน ตัวแล้วอะตอนนั้นนะครับ ก็คือเป็ดเขาเหลืออยู่ประมาณ น่าจะไม่ถึง สามพันห้าร้อย ตัวตามที่ผมระบุในคลิปนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามีคัดแยกแล้วตายนั่นนู่นนี่ไปด้วยนะครับ ซึ่งพี่เขาตีออกมาเฉลี่ยแล้วนะครับ ไข่เป็ดน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดดูมันสูงกว่านี้อีกอ่ะ เขาจัดการฟาร์มดีมากนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ไข่เขาดีมาก เขารู้แม้กระทั่งว่าเป็ดไม่ไข่กี่ตัวเขาคัดเลยครับ ว่าวันหนึ่งอะเป็ดไม่ไข่กี่ตัวนั่นนู่นนี่เขาเขาเฉลี่ยแบบละเอียดมากจดใส่ตารางไว้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งพี่เขาอ่ะคือได้ได้เรทแบบ A คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น แล้วก็ขายไข่ในเรท A เหมือนกันคือแผงละ หนึ่งร้อยสิบ บาท คิดดูสิครับทุกคนไปดูที่ตัวแปรถัดไปครับ ตัวแปรถัดมาคือค่าใช้จ่าย นี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบอยากรู้มากๆเลย แล้วค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ล่ะนะครับ ถึงจะได้เงินมาแบบนี้ต่อเดือน ทุกคนอยากรู้มาก ก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่าราคาอาหารเนี่ย ผมคงจะ ระบุไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะเอาค่าอาหารกลางๆที่สามารถหาได้แล้วกันนะครับ นั่นก็คือกระสอบละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แน่นอนผมก็จะแบ่งเป็น A B C เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนให้อาหารแบบไหน ให้ทั้งวันให้ตลอดทั้งวันหรือ ให้เป็นสองคาบหนึ่งคาบอะไรก็ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับ การให้อาหารของเป็ดต่อตัวครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมต่อตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมต่อตัว และแบบอัดเต็มๆเลยนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อตัว มาดูกันครับ คราวนี้ว่าเป็ด เก้าพัน ตัวเนี่ย ถ้าให้อาหารตามกรัมที่ผมระบุ A B C เนี่ย มันจะเป็นกี่กระสอบนะครับ แล้วก็เอาไปคูณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นั่นก็จะเท่ากับว่า สามสิบเก้า กระสอบเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ นะครับ สี่สิบสอง กระสอบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และ สี่สิบห้า กระสอบ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คิดดูว่าตรงไหนมันเหมาะสมที่สุดนะครับ บางคนนะครับ ก็คือฟาร์มที่ผมไปดูนะ ก็คือ คือผมต้องอ้างอิงฟาร์มของพี่เขาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ หรือว่าการชี้แจงอย่างนี้เกิดจากคลิปนี้หรือคลิปที่ฟาร์มของพี่เขาเลยนะครับ ผมก็เลยจะอ้างอิงฟาร์มนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็คือพี่เขาให้แบบตลอดทั้งวันเลยครับ โดยมีการกำหนดว่าวันหนึ่งไม่เกิน สิบสาม กระสอบนะครับ ก็คือให้ตลอดทั้งวัน ซึ่งบางช่วงที่เขากินอาหารน้อย ก็ไม่ถึง สิบสาม กระสอบนะครับ แต่คือไม่เกินแล้วบางวันไม่ถึง คิดดูนะครับ การให้แบบนี้ค่อนข้างดีมาก แต่มันมีข้อเสียกับผู้เลี้ยงก็คือ คุณต้องอยู่กับเขาแบบตลอดทั้งวันจริงๆอ่ะ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง คุณต้องเดินอ่ะ คุณต้องเดินเข้าฟาร์มเช็คอาหารเป็นไง คือต้องดูแลแบบละเอียดยิบอะครับ ต้องรู้ว่าเขาอยู่ยังไงอะต่อตลอดทั้งวันน่ะ โดยพี่เขาอะครับ ผูกเปนอนเฝ้าเลยนะ แล้วนอนฟังเสียงว่าเขาตกใจไหมนั่นนู่นนี่ไหมแบบ คือแบบระบบฟาร์มจริงๆอะ ถัดมาครับ ตัวแปรถัดมานั่นก็คือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมรู้สึกแบบไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันเนี่ยมันมากหรือน้อยนะครับสำหรับเป็ด เก้าพัน ตัวครับ ผมไม่รู้ว่าค่าไฟมันจะขนาดไหน แล้วก็ค่าน้ำขนาดไหนนะครับ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่เรา เอาจริงๆมันสามารถควบคุมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีระบบโซลาร์เซลล์ อ้าวคุณก็ไม่ต้องเสียค่าไฟ ถ้าเกิดว่าคุณมี ปั๊มน้ำ แบบแผงโซลาร์เซลล์อีกอ้าวคุณก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำอีกเนี่ยครับซึ่งถ้าจะเอาตามหลักความจริงนะครับถ้ามีเงินลงทุนเป็ดขนาด เก้าพัน ตัวขนาดนั้นนะครับ ระบบพวกนี้ครับมันต้องเป็นระบบแบบโซลาร์เซลล์แน่นอนนะครับต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้เราก็สามารถควบคุมได้นะครับผมก็เลยตีไปว่าไอ้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันน่าจะน่าจะเพียงพอไหมนะครับ อาจจะไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟแต่ไปเสียค่าคนดูแลหรือคนเลี้ยงแทนวันละสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมคิดเอานะผมไม่รู้ว่าตัวแปรข้อนี้ผมคิดตรงหรือไม่ตรงยังไงนะครับ ทุกคนที่เห็นต่างก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยมันไม่พอหรอกแค่นี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมตั้งไว้ว่าประมาณวันละพันอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเพียงพอไหมนะลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็ช่วยกันลองคิดดูครับถัดมานะครับเราก็จะได้แล้วครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เป็นสองส่วนก็คือค่าอาหารกับค่าน้ำค่าไฟแล้วก็จิปาถะอื่นๆนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเอาทั้งสามตัวแปรเนี่ยครับมาเข้าสูตรนะครับมาเข้าสูตร บางทีมันก็ผมว่ามันดีนะลองลองคิดคิดดูครับมันอาจจะดูแบบเอ้ยมึงทฤษฎีใช่ครับก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงอ่ะผมอยากให้ทุกคนมองเป็นทฤษฎีนี่แหละก่อนนะครับเวลาไปถึง เอ่อเวลาจริงๆอ่ะในสนามจริงๆจะได้ อ๋อมันเพราะอันนี้นี่เองเพราะตัวแปรนี่นี่เองเพราะตัวแปรตัวนี้นี่เองมันถึงทำให้เราเหลือแค่นี้เนี่ยครับมันจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกคนแบบคิดตามนะครับถัดมาครับนี่ผมก็จะได้สูตรแรกครับ อันนี้คือสูตร ซี ดี บี นะครับ ซี ดี บี ทุกคนน่าจะจำได้นะครับตัวแปรแรก C ก็คือไข่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ D ก็คือแบบขายไข่แบบได้ราคาน้อยสุดเลยก็คือเก้าสิบบาทนะครับ B คือกำหนดค่าอาหารอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมต่อตัวนะครับมันก็จะเท่ากับว่าไข่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขายในราคาเก้าสิบบาทก็จะเป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครับลบค่าอาหารหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมต่อตัวนะครับสำหรับเป็ด เก้าพัน ตัวนะเนี่ยผมคิดนะครับ แล้วก็ลบ หนึ่งพัน ค่าใช้จ่ายนะครับก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อวัน เป็ด เก้าพัน ตัวครับ โอ้โหเอาจริงนะครับโคตรเหนื่อยถ้าจะมาได้แค่นี้นะครับคือคูณสามสิบวันแล้วตก สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน แต่ละวันมีเป็ดไม่ไข่อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนะครับคือเป็ดไม่ไข่เลย หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนะครับ แล้วไข่ที่เก็บได้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปขายแค่เก้าสิบบาทคราวนี้ มันได้เพียง สามหมื่น สามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนโอ้โหผมว่ามันค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมถึงบอกว่า ถ้า คิดจะเลี้ยงครับ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำให้เขาไข่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อย่าเลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่เหลืออะไรจริงๆ คิดดูนะครับ ถ้าลดลงไปเหลือ เก้าร้อย ตัว คุณจะเหลือ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท เท่านั้นเองนะครับ เหลือ เก้าร้อย ตัว คุณจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อวัน โอ้โห โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยจริงๆครับ
อย่าว่าแต่ถามหากำไรเลยครับ เงินที่ซื้อเป็ดหรือลงทุนทำโรงเรือนไป ไม่ได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนเลยครับ
ถัดมา ซี ซี บี ซี ซี บี นี่คือเอาละคุณเริ่มขายไข่ได้ในราคาที่สูงขึ้นละนะครับ ถึงแม้ไข่คุณจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ ไม่ไข่อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวก็จริง แต่คุณขายไข่ได้ในราคา เก้าสิบห้า บาทต่อแผงนะครับ อาหารคุณยังให้เท่าเดิมครับ เท่ากับว่าลบค่าใช้จ่ายตัวแปรอื่นๆ ค่าอาหารและค่าจิปาถะ ค่าน้ำค่าไฟไปแล้ว คุณจะเหลือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับนิดนึงครับ ก็คือ
สองพันสามร้อยสามสิบ บาท
ต่อวัน ถ้าคิดเป็นเดือนก็คือ สามสิบ วันก็จะเป็น
หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน
อ่ะ เริ่มดูดีขึ้นมานิดนึง แต่ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยครับ ถัดมานะครับ เริ่มดีขึ้นมานิดนึงครับ นั่นก็คือ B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  ก็คือไข่คุณเริ่มสูงขึ้นครับ มาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่สูงขึ้นแล้วยังขายไข่ได้สูงขึ้นด้วย นั่นคือแผงละร้อยบาทนะครับ แผงละร้อยบาทนะครับ คือชี้แจงอีกนิดนึงครับ ราคาไข่เนี่ย บางคนแบบขายคะ คะไซส์นะครับ บางคนขายคัด คัดไซส์ คะไซส์และคัดไซส์เนี่ย มันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้เป็นราคากลางๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับ คือบางทีไข่เบอร์ใหญ่อะมันอาจจะขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ด้วยซ้ำนะครับ แต่เนี่ยคือผมคัด ผมเอาราคาที่แบบราคาที่กลางที่สุดนะสำหรับไข่รวมๆมาครับ ที่น่าจะขายกันได้ในท้องตลาดนะครับ ซึ่งผมก็ขายอยู่นะครับ ถ้าเป็น บี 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 นะครับ ก็จะได้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิม นั่นก็คือค่าอาหารแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ต่อวันคุณจะเหลือเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ห้าพันสามสิบ บาทต่อวันนะครับ คูณ สามสิบ วันเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือน อ้าว เริ่มไม่น้อยแล้วครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นสูตรนี้ครับ ก็จะมีเป็ดไม่ไข่อยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ นะ ก็เริ่มโอเคขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง สามแสน บาทอยู่ดีนะครับ ถัดมาเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เริ่มดีขึ้นมาหน่อยก็คือ เอ บี บี A ก็คือไข่เปอร์เซ็นต์ไข่ครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายไข่แผงละ หนึ่งร้อย บาท อาหารยังเท่าเดิมครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมต่อตัวครับ จะมีรายรับเข้ามาก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ลบค่าอาหาร ลบค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหลือ หกพันห้าร้อยสามสิบ บาทต่อวัน เอาแล้วครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ เริ่มจะแตะ สองแสน แล้วนะต่อเดือนนะครับ เพราะว่าคูณ สามสิบ วันเข้าไปก็จะเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้อยากให้ทุกคนมองที่ เก้าพัน นะครับ เอาตอนนี้ทุกคนลองมองที่เก้าร้อยตัวดูนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนมองที่เก้าร้อยตัวตอนนี้ค่าใช้จ่ายถ้าทำได้แบบนี้นะครับเก้าร้อยตัวมันก็จะดูแลง่ายกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ค่าอาหารอะไรก็ให้เหมือนเดิมนี่แหละหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมต่อตัวนะครับ คราวนี้ จาก เก้าพัน ตัวที่เราคิดนะครับลองคิดที่เก้าร้อยตัวคุณก็จะเหลือวันละหกร้อยห้าสิบสามบาทต่อวัน ไม่น้อยนะครับหกร้อยห้าสิบสามบาทต่อวันเนี่ย คิดเป็นต่อเดือน คุณจะมีเงินเดือน สุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน นี่แหละครับผมถึงให้แฟนผมออกจากงาน เพราะผมเลี้ยงเป็ดห้าร้อยตัวแล้วผมคิดแบบนี้ไงครับผมคิดแบบนี้ครับเขาถึงสามารถที่จะ ออกมา ไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องเป็นลูกน้องใครครับมาอยู่ที่บ้านได้ก็ด้วยการคิดแบบนี้ครับถึงแม้ว่าต่อวันนะมันอาจจะได้ได้น้อยครับคือเป็ดผมมันไม่ถึงเก้าร้อยตัวไงมันก็ ห้าร้อยตัวครับคุณก็ลองใช้สูตรคิดเอานะครับตามสูตรนี้แหละนะครับมันก็จะเหลือประมาณนั้นแหละครับหลายๆคนชอบถามผมนะครับว่ามันได้จริงเหรอมันได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ต่อวัน คิดแบบนี้นะครับลองคิดแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าทำขายได้ได้เปอร์เซ็นต์ขายได้เท่านี้มันจะได้เท่าไหร่เพราะว่าอาหารเนี่ยโดยทั่วไปมันให้หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมต่อตัวอยู่แล้วครับหรือถ้าใครให้น้อยกว่านี้ให้มากกว่านี้ก็ ไปหักลบเอาแล้วกันนะครับ ให้คิดแบบนั้นนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อนะครับแต่ที่สุดแล้วก็ยังไม่ถึง สามแสน บาทใช่ไหมครับนี่คือไข่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะครับ โอเคแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือไข่มันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนฟาร์มที่ผมไปนะครับพี่เขาไข่เขาคือเป็ดตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหลือ เก้าพัน ตัวเหมือนก่อนๆนะครับเพราะว่า กำลังในการเลี้ยงหรือว่าคนที่มาเลี้ยงจริงๆครับคนที่เขาเคยจ้างอ่ะเขาไม่ได้จ้างนะครับเขามาดูแลเองก็มันเหลือเป็ดอยู่ สามพันห้าร้อย กว่าตัวครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เหลือแบบ สามพัน สามพันห้าร้อย แบบเต็มๆแล้วครับก็มีคัดออกบ้างมีป่วยตายบ้างนะครับ แต่ไข่เขาครับก็คือเฉลี่ยตอนนั้นที่เขาเขียนบนกระดาน เลคเชอร์ในฟาร์มนะครับก็คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญเลยก็คือพี่เขาขายไข่ได้หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อแผงแล้วอาหารที่เขาให้นะครับเป็นอาหารโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาถูกกว่านี้อีกนะครับราคาเพียง สี่ร้อยหกสิบ บาทด้วยนะครับคือพี่เขารับจากโรงงานโดยตรงครับในจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ คราวนี้ลองมาคิดดูครับถ้าคิดแบบนี้มันจะได้ สามแสน จริงไหม ไข่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายหนึ่งร้อยสิบ บาทอาหารได้เท่าเดิมนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมต่อตัว รายรับเข้ามานะครับในฟาร์มก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทลบค่าอาหารนะครับก็คือค่าอาหารเนี่ยเท่าเดิมอยู่แล้วแล้วก็ลบค่าน้ำค่าไฟนะครับตกต่อวัน สุทธินะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อวัน คูณสามสิบวัน เป็นเงินทั้งหมด สามแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทถึง สามแสน บาทแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับมันเป็นมันเป็นไปได้ยากมากๆที่จะทำได้แบบนี้นะครับ แต่ในทางทฤษฎีถ้าเราคิดนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้นะครับ และผมก็ได้สรุปตัวแปรนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวแปรที่ผมคิดว่ามันจะมีผลนะครับ ต่อรายได้สุทธิจริงๆของเรานะครับ หลายคนอาจจะนั่งคิดอยู่เอ้ยทำไมไม่คิดเรื่องนี้เข้าไปด้วยทำไมไม่คิดเรื่องนี้เข้าไปด้วย คอมเมนต์มานะครับว่ามันยังมีอะไรอีกนะครับ บางทีผมอาจจะ รู้ไม่ไม่ถึงตรงจุดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าแต่ละฟาร์มแต่ละคนแต่ละที่เจอ อะไรเข้ามาบ้างนะครับ แต่หลักๆเลยผมว่ามันไม่เกิน มันต้องมีสี่ข้อนี้ครับ มันไม่ไม่ใช่ไม่เกิน ก็คือมันต้องมีสี่ข้อนี้นั่นก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไข่ที่เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำให้เป็ดมันไข่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าเลี้ยงครับ แต่มันก็อาจจะมี เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สลับกันไปนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างสลับกันไป แต่ค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงต่อชุดอ่ะไม่ควรจะต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเลี้ยงครับ คือไม่รอดครับ เหนื่อย เหนื่อยนะครับ อันนี้คือตัวแปรแรกนะครับ ส่วนตัวแปรถัดมาครับ นั่นก็คือเรื่องของอาหาร อาหารก็เป็นหนึ่งตัวแปรนะครับ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบๆกันนะครับ ก็คืออาหารมันมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการปรับตัวขึ้นนะครับ ขึ้นทุกรอบเลยที่มีการปรับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของอาหารที่ผมเอามาเป็นตัวแปรเนี่ย ผมก็เลยเอาตัวแปรกลางๆนะครับ ที่สามารถหาได้นั่นก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ พี่เขานะครับ โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เขารับมาถูกกว่านี้ครับ นั่นก็คือ สี่ร้อยหกสิบ บาท ถูกกว่าที่ผมเอามาคิดอีกนะครับ แล้วไข่เขาก็ขายได้แพงกว่าอีก แล้วเปอร์เซ็นต์ไข่เขาก็โคตรดีนะครับ แต่เป็ดมันไม่ได้ เก้าพัน ตัวเหมือนเดิมเลยครับ เป็ดมันน้อยกว่าเดิม อย่างที่บอกครับ เป็ดยิ่งน้อยก็ยิ่งดูแลง่าย แล้วก็จัดการง่าย ควบคุมง่ายนะครับ ตัวแปรที่สามครับ ตัวแปรถัดมาก็คือราคาไข่ นั่นแหละครับ คือพอไข่มันสวย อย่างที่ฟาร์มพี่เขาไข่มันสวยครับ โปรตีนเยอะขนาดนั้นนะครับ น้ำหนักไข่ดีมาก ไข่ฟองสวย เปลือกหนา คือเขาเลยขายในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทได้นะครับ แต่ความเป็นจริงครับ บางฟาร์มเขาก็จะมีการคัดไซส์ไข่ขายนะครับ บางทีเป็นเบอร์ใหญ่ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ ก็แล้วแต่นะครับ ไซส์เล็กอาจจะ แปดสิบห้า เก้าสิบ อะไรประมาณนี้ครับ แต่อย่างน้อยอย่าต่ำกว่า เก้าสิบ เลยครับ มัน คือไข่เป็ดอะนะนะครับ เอา เก้าสิบ เถอะนะครับ เก้าสิบ เถอะ แต่ค่าเฉลี่ยต่อวันนะครับ ให้มันเฉลี่ยขายอย่าต่ำกว่าแผงละร้อยผมว่า น่าจะดีมากๆเลยนะครับ ผมเองก็เลือกที่จะขายเองนะครับ เพราะตอนนั้นมีพ่อค้าจะมารับคือ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เองนะครับ คือมันไม่ไหวหรอกนะครับ ผมจะไปเหลืออะไรครับ ยิ่งเป็ดน้อยด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยหรือว่าสุทธิที่เหลือมันน้อยมากๆนะครับ ผมก็เลือกที่จะขายเองนะครับ หนึ่งร้อยห้า บาทบ้าง หนึ่งร้อยสิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้างนะครับ คือต่ำกว่านั้นคือมันลำบากนะครับ
และอีกอย่างครับบางฟาร์มอาจจะขายได้แพงกว่านั้นก็ได้ครับ เขาอาจจะมีการตลาดที่ดีครับแปรรูปไข่เป็นไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าอะไรเนี่ยครับอาจจะขายได้ แผงละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเลยก็เป็นได้ครับ
ถัดมานะครับก็คือตัวเป็ด เนี่ยครับข้อที่สี่คือตัวเป็ดมันเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญมากๆเลย มันบ่งบอกถึงความสามารถของผู้เลี้ยงด้วยครับว่าจะสามารถดูแลเป็ดได้ดีแค่ไหนป้องกันเป็ดป่วยได้ดีแค่ไหนการบริหารจัดการฟาร์มได้ดีแค่ไหนแล้วเป็ดที่รับมามันสมบูรณ์มากน้อยพร้อมไข่อายุได้แค่ไหนนะครับถ้าคุณสามารถดูแลบริหารจัดการตัวฟาร์มและตัวเป็ดให้เขามีอารมณ์ดีไข่ได้อย่างสม่ำเสมอ มันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ครับ ทั้งหมดสี่ข้อถ้าคุณควบคุมได้และทำได้ผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันยากมาก <laughs> ยากมากนะครับยากมากจริงๆนะครับ แล้วอาจจะมีตัวแปรอื่นๆอีกตามฟาร์มตามสิ่งแวดล้อมของแต่ละฟาร์มเนาะมันก็มีตัวแปรที่เพิ่มเข้ามาอีกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแต่หลักๆถ้าคุณทำได้สี่ข้อนี้นะครับถ้าทุกอย่างพร้อมทำได้ มันถึงนะครับแค่นั้นครับ ผมเป็นคนที่ คือผมไม่ได้เก่งนะผมไม่ได้แบบโอ้โหมึงมึงเก่งจังเลยรู้ถ้าทุกเรื่องทำเป็นเก่ง ผมไม่ได้เก่งหรือไม่ได้มาอวดไม่ได้อะไรนะครับผมแค่อยากจะเอาแนวคิดของผมอะด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบคิดชอบวางแผน ชอบชอบอะไรแบบนี้ครับก่อนที่ผมจะทำฟาร์มเป็ดผมก็คิดแบบนี้แหละครับ จนวันหนึ่งมันทำให้แฟนผมออกจากงานแล้วมาเลี้ยงเป็ดได้ครับแต่ตอนนี้คือไม่ได้เลี้ยงนะตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วไม่ใช่ว่าไม่อยากเลี้ยงขาดทุนใช่ไหมบางคนคิด <laughs> คือแฟนผมอ่ะเขาท้องอยู่ยังเลี้ยงลูกเล็กอยู่ครับไม่มีใครดูแลเลยผมเองก็ต้องย้ายมาต่างจังหวัดมาทำงานต่างจังหวัดเลยคือตอนนี้ถ้าลงเป็ดคือไม่มีใครดูแลเลยลงไปก็คงไม่เหลืออะไรอ่ะก็คงจะควบคุมตัวแปรเหล่านี้ไม่ได้ครับแฟนผมก็ต้องเลี้ยงลูกนะครับพ่อแม่คนแก่เขาก็มีงานของเขาใช่ไหมครับ คือหลายคนคงอยากให้มองอย่างนี้นะครับอย่ามองว่า ตัวเองอยู่ที่กรุงเทพแล้วจะลงทุนให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดู คือ โอ้ผมว่าอย่าเสี่ยงเลยครับคุณต้องมาดูเองคุณต้องมาเลี้ยงเองคุณต้องมาศึกษาเองเพราะบางทีอ่ะความคิดมันความคิดของของคนที่แบบอมองลักษณะแบบนี้ คือบางทีคนแก่เขามองไม่เห็นอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยตัวแปรพวกนี้เราต้องทำอย่างนี้นะมันถึงจะได้บางทีเขาไม่ได้คิดบางทีเขามองข้ามตรงนั้นไปนะครับ ผมจึงไม่อยากแนะนำให้ทุกคนแบบลงทุนให้คนแก่ที่บ้านเลี้ยงเพราะอย่างนั้นคือไม่เหลือแน่นอนคุณมาดูเองดีกว่านะครับนั่นแหละผมก็เลยเอาความคิดที่ผมคิดมาแชร์ให้ทุกคนนะครับหวังว่ามันคงจะแจกแจงคำตอบ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่บอกแจ้งค่าใช้จ่ายด้วยสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาในใต้คอมเมนต์บางทีผมบางทีผมก็ไม่ได้ตอบทุกคนนะครับบางคำตอบเนาะผมก็แบบก๊อปคำตอบอันเดิมอะ เข้าไปตอบเพราะว่าเป็นคำถามในลักษณะเดียวกันผมก็จะตอบในลักษณะเดียวกันอยู่แล้วนะครับตรงไม่ตรงบ้างอาจจะมีความเห็นต่างบ้างก็ร่วมกันคิดได้ครับเพราะว่าผมก็ เหมือนทุกท่านแหละครับก็มีความสงสัยแล้วก็อยากจะทำให้มันมาเห็นเป็นรูปร่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับให้มันเป็นทฤษฎีก่อนที่จะไปลงมือปฏิบัติจริงนะครับอยากให้ทุกคนแบบเห็นภาพก่อนแล้วค่อยเวลาลงไปสนามจริงจะได้เห็นอ๋อเพราะเหตุนี้นี่เองเพราะตัวแปรตัวนี้นี่เองทำให้ไม่ได้แบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนเห็นแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับด้วยการกดติดตามกดไลค์หรือว่ากดแชร์ด้วยครับคนที่แบบเขาสนใจจริงๆในเรื่องนี้ผมว่าคงจะได้ประโยชน์ได้แนวคิดบ้างแหละนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าจะดูคลิปต่อไปในช่องก็สามารถกดด้านซ้ายได้เลยนะครับผม